สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำซอง หนัง ฟอกฝาดอันนี้ ใส่กล้องส่องพระกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดกัน อ่าตัดหนังกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเราวัดก่อนเลย หลังจากที่เราทำแพทเทิร์นเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมา วัดหนัง แล้วก็ตัดเพื่อทำตัวซองใช้กล้อง เพื่อนๆครับอ่าอันนี้ผมไม่มีปากกาเขียนหนัง ผมก็เลยใช้ปากกานี้แทน แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะทำก็ใช้ปากกาเขียนหนังดีกว่าครับ อย่างนี้ครับ มันเป็นปากกาบอล แต่ว่าของผมมันหมดละ มันไม่มี เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่ ผมก็เลยใช้ปากกาตัวนี้ก่อน เพื่อนๆจะได้เห็นด้วยเวลา ผมทำให้ดู อืม อันนี้สองอัน อันนี้จะมีผนังข้างกับตัวซอง อืม นะครับเพื่อนๆ ผนังข้างสองอัน ที่เราเขียนไว้ อันนี้ซองหนึ่งอัน นี่พอเราได้แล้วเราก็ตัด เว้ย นี่ครับ ตัวอย่าง <coughs> เดี๋ยวตัดก่อนนะครับ ตัดตัวนี้ก่อนดีกว่า เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าเกิดหนังหนาขนาดนี้ตัดสองสามรอบก็ได้ ไม่ต้องตัดให้ขาดทีเดียว นี่ หนังฟอกฝาดนะครับ หนังหนาปึ๊บ ตอนแรกว่าจะผมจะทาสีขอบด้วย อืม พอดี สีขอบผม สีทาขอบผม อืม มันหาไม่เจอ มันอยู่ไหนไม่รู้นะ ก็เลยเดี๋ยว เอาเป็นขอบธรรมชาติดีละ อย่างนี้ดีกว่า มันจะได้ดูแบบว่า โหยมัน หนังธรรมชาตินี่นา ไอ้หนังแท้นี่นา จะได้เห็นขอบโชว์ขอบไปดีกว่า นี่ครับ ปึ๊บ แต่ถ้าเกิดทาขอบก็ดีนะ ผมว่า มันจะได้เก็บความสวยงาม นะ โอเค ได้ละ ตรงนี้ อืม ปึ๊บ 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 ดูสิ ปึ๊บ ประมาณนี้ ของผมจะ อันนี้มันหนังแท้หรือเปล่า หนังเทียมแน่เลย ผมว่า อันนี้น่าจะเป็นหนังเทียมนะ ถ้ามันร่อนอย่างเงี้ย หรือหนังแท้ก็ร่อน ไม่เข้าใจ ผมก็ไม่เชี่ยวชาญเรื่องหนังด้วยสิ งั้นเพื่อนๆ เพื่อนๆไหนรู้ก็ช่วยบอกหน่อยครับ อันนี้น่าจะ หนังแท้หนังเทียมก็ไม่รู้ แต่อันนี้หนังแท้แน่นอน กลิ่นแรงมาก หนังฟอกฝาด เชิบ เรามาตัดผนังข้าง อืม เล็กจิ๋วเลยอย่างเงี้ย เล็กๆอย่างนี้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ผมใช้ฟอกฝาด อันนี้เป็นแบบฟอกฝาดหนา จะได้แข็งๆหน่อย อืม พอได้นะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ฟึบฟึบฟึบ นี่ประมาณนี้ครับ อืม เริ่ม รูปเป็นร่างละ แต่ไม่รู้ผมไม่มีกล้องจริงๆ เพราะว่า ไม่มีกล้องจริงๆ ถ้าเกิดทาสีขอบก็จะสวยงามมากเลย อย่างนี้ก็โอเคนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวตัดอีกอันหนึ่ง
จะล้มสักกี่ครั้ง จะเจ็บสักกี่ครั้ง แต่ใจ ยัง ลุกสู้ขึ้นมาใหม่ การเดินทางของชีวิต
ต้อง
ขอบคุณเธอยังเคียงข้างกัน เพียงแค่นั้น ก็พอแล้ว อยากขอบคุณที เธอ คอยเบิ่งแนวกัน อยากขอบคุณที่เธอ ยิ้ม
หนังจะหนามาก
ในทุกวัน อยากขอบ
เท่ากันไหมเดี๋ยวผมดูกัน
ที่เธอ
น่าจะใกล้เคียงกัน
บอกให้ทิ้งอายเพียงลำพัง
<coughs>
ยืนห่างกันส่งแรงใจให้ก้าวต่อไป
นี่เราได้มาแล้วนะครับผนังข้างสองอัน ก็
อยากขอบคุณที
อันนี้ เดี๋ยวดูกันนะปึ๊บ
่เธอ คอยเบิ่งแนวกัน อยากขอบคุณที่เธอ
เดี๋ยวเรามาคำนวณดูก่อนว่า
ยิ้มสู้ในทุกวัน อยากขอบคุณ
จะยังไง
ที่เธอ บอกให้ทิ้งอายเพียงลำพัง
เพราะเราจะ
ยืนห่างกันส่งแรงใจให้ก้าวต่อไป
ใส่ตัวนี้ครับ ตัวกระดุม คำนวณว่า เอาแค่ไหน ว่าจะใส่ อันนั้นมันไม่หลวม
สุดเส้นทาง
<coughs>
ของชีวิต
แต่จริงพอดีมันน่าจะใส่ได้ พอดีเลย เพราะก้อนนี้มันใช้มานานละ น่าจะย้วยย้วย เดี๋ยวลอง ประมาณนี้ เนาะประมาณนี้นะเพื่อนๆประมาณนี้ อันนี้ออกก่อน
จะล้มสักกี่ครั้ง
เดี๋ยวขอมาร์กกึ่งกลางไว้ก่อน
จะเจ็บสักกี่ครั้ง แต่ใจ ยัง
ไม่มีดินสอด้วยจุด
สู้
เล็กๆพอ
มาใหม่ การเดินทางของชีวิต
โอ้เอาใหม่
ขอบคุณเธอยังเคียงข้างกัน
<coughs>
เพียงแค่นั้น ก็พอแล้ว อยากขอบคุณที่เธอ คอยเบิ่งแนวกัน
ได้นะ
อยากขอบคุณที่เธอ
ประมาณนี้
ยิ้มสู้ในทุกวัน อยากขอบคุณที่เธอ บอกให้ทิ้งอายเพียงลำพัง
ผมใช้กะเอาเลยนะครับ
ยืนข้างกันส่งแรงใจให้ก้าวต่อไป
นี่ กะเอาเลย
สุดเส้นทางชี
อืม ปึ๊บปึ๊บปั๊บ ประมาณนี้ หนังจะเก่าหน่อยนะครับเพราะว่าผมใช้เศษหนังทำ เดี๋ยว หากระดุมก่อน นี่ ผมได้กระดุม นี่ กระดุมทองเหลืองสองตัว แกะไม่ออก แน่นเกิน เออโอเค แล้วก็ตัวตอก นี่ตัวตอกที่ผมใช้ มีแป้น อืม เดี๋ยวผมใช้อันนี้เจาะก่อนไหนนะ น่าไปไหนละ ไปไหนละ ไม่รู้ผมทิ้งไปไหนละ เวลาจะหาหาไม่เจอสิอ๋ออยู่นี่มันหลบมุมครับ นี่ผมจะเจาะเลย ปกติผมจะมี อันนั้นอยู่นะ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรตุ๊ตู่เหรอ ตุ๊ตู่เจาะ เดี๋ยวผมไปหาตุ๊ตู่อ่ะแป๊บนึง นี่ได้ละตุ๊ตู่ เจาะรูเลย นี่ครับตุ๊ตู่ เจาะเลย อันนี้ อันนี้คือตัวนี้ ไหนนะ ตัวนี้ตัวนี้ ด้านนี้ครับเพื่อนๆ อืม นี่ไง ปึ๊บแล้วก็ใส่อย่างนี้ครับ นี่ แล้วเราก็ วางตรงนี้ นี่ตอกเลย ปึ๊บ ค้อนผมอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่ ทำไปเปิไป นี่ได้ละ อุ้ย โอ้ตอกแรง ขาดไหมเนี่ยตอกแรงไปครับเพื่อนๆ โอ้ตอกแรงไป หนังขาดเลย ต้องตัดใหม่อีกอันหนึ่งแล้วเนี่ย เสียดายนะครับเพื่อนๆตอกแรงไปนิดนึง ทำไมใหม่ผมตัดใหม่ดีกว่า
บอกให้ทิ้งอายเพียงลำพัง ยืนข้างกัน ส่งแรงใจให้ก้าวต่อไปจนสุดเส้นทางของชีวิต
ตัดแรงไปครับ หนังขาดเลย โอ้พอดีเป๊ะ ใหม่ครับ ต้องรีบกันละ เพราะตอนนี้ memory ผม อุ้ย มีน้อย
จะล้มสักกี่ครั้ง จะเจ็บสักกี่ครั้ง แต่ใจ ยัง
ครับผมสวัสดีครับอีกรอบหนึ่งพอดีเมื่อกี้ กล้องมีปัญหาอีกแล้ว <laughs> อยู่ดีก็ดับไป ตอนนี้เมื่อกี้เรา ตอกกระดุมตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะมา ไอเนี้ยของเก่าตรงเนี้ยมันของเขาจะล้นๆผมว่ามันไม่ค่อยสวย ผมว่าเดี๋ยวผมจะเย็บ เย็บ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  เหมือนเป็นรอย รอยเย็บได้ตรงขอบเนี่ยจะน่าจะสวยกว่า แล้วก็ เนาะ แล้วก็ค่อยมาแปะ กาวประกอบรวมกัน ตรงนี้มันเป็นล้นๆเดี๋ยวผมนี่ครับผมมีวงเวียนตัวนี้ไว้กรีดหนังเราวัด เอาประมาณสักกี่มิลดีเดี๋ยวดูก่อนนะ จะได้สวย อืม สี่มิล สี่มิลดูสิ ระยะจะได้ไหม สี่มิล วงเวียนเหล็กครับอันนี้ไว้กรีด หนัง แต่ถ้าเกิด ใช้กรีดฟอกฝาดอาจจะมองเห็นแต่ถ้าเกิดไปกรีดหนังนิ่มพวกอะไรเงี้ยจะมองไม่เห็นพวกนั้นน่าจะใช้ปากกาปากกาบอล จะดีกว่าครับเพื่อนๆเอาสามมิลพอครับ ปากกาบอลอย่างเงี้ยครับ แล้วมีใส่วงเวียน แล้วก็ วาดได้เลย นี่เรา เอาเอาห้ามิลนะครับเมื่อกี้ ผมวัด เมื่อกี้ผมวัด เพิ่งนะ เดี๋ยวใส่ก่อนเมื่อกี้ผมวัดตรงนี้ปุ๊บ แล้วผมจะเริ่มตอก ตอกหนังตรงไหน ปั๊บ ตรงนี้ตรงนี้ ประมาณนี้ครับ อืม ผมจะเริ่มตอกตั้งแต่ตรงนี้ ก็วนเท่ากัน เพราะว่าเดี๋ยวจะตอกด้านนี้ด้วยให้เท่ากัน เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวผมกรีดก่อน เมื่อกี้ผมเผื่อไว้สามมิล อืม ผมกาวเลย น่าจะ นี่ครับ มันจะมองเห็นเวลาเราจะตอกหนัง มือเที่ยงๆหน่อยนะครับ
ที่เธอ ยิ้มสู้ในทุกวัน อยากขอบคุณ
ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ
บอกเคยทิ้ง
มันไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ มันไม่ค่อย
ส่งแรงใจ
ตรงเท่าไหร่ เพราะว่าหนังที่เราตัดไปมัน มันก็ไม่ตรง มันก็เลยดูเบี้ยวๆ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรา ใกล้เคียงครับ เวลาต่อมันน่าจะใกล้เคียง น่าจะไม่อันนี้มาก ประมาณนี้ครับ แล้วก็อันนี้เหมือนกัน อันนี้ง่ายเลย เฟิร์ส เออ แต่เมื่อกี้น่าจะ น่าจะตอกก่อนเนาะ ค่อยมาใส่กระดุม นี่ครับ มันจะได้ เวลาเราตอกมันจะได้เท่ากัน เท่ากัน จะได้สวยนะครับเพื่อนๆ เออ ผมก็ลืมบอกไปเวลาตอกหนัง เราก็จะมีเขียง อันนี้นะครับ เขียงยาง เขียงยางพารา แล้วก็มีส้อมตอก ส้อมตอก ส้อมตอกหนัง จะมี อันนี้ของผมมันสามมิล ระยะห่างฟันตรงนี้สามมิล ใช่ไหม ใช่สิ อืม เนี่ย ระยะห่างตรงนี้สามมิลครับ เพื่อนๆ จะมี ผมผมจะจะมี หนึ่งฟัน สองฟัน แล้วก็สี่ฟัน เนี่ยครับ เวลาตอก เดี๋ยวจะให้ตอกให้เพื่อนๆดู ก็จะตอกประมาณนี้
อยากขอบคุณที่เธอ
แป๊บนึงนะ ใช้อันนี้ดีกว่า สี่ฟัน เว้ย
อยากขอบคุณที่
จะสะเทือนหน่อยนะครับ นี่ครับ
สู้ในทุกวัน
เรา
อยากขอบ
เย็บด้วยมือ
ที่เธอบอกเคยทิ้งอายเพียงลำพัง
สบายครับ ทำไปเรื่อยๆ
กันส่งแรงใจให้ก้าวต่อไป
ให้มันทะลุ เนี่ย มันทะลุอีกด้านหนึ่ง บางทีก็ไม่ทะลุ
ชี
เพื่อนๆก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ต่อไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ อย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดไปทางตรง ใช้ฟัน ซ่อมตอกฟันเยอะๆ มันจะได้เร็วๆ พอถึงทางโค้ง อย่างเงี้ยครับ พอถึงทางโค้งเราก็ใช้แบบสองฟัน มันจะได้เข้าโค้งได้สวยงาม นี่ครับเพื่อนๆ แต่อันนี้จะฝืดนิดนึง
การเดินทางของชีวิต ขอบคุณเธอยังเคียงข้างกัน
นี่เห็นชัดไหมครับเพื่อนๆ ประมาณนี้
พอแล้ว
ปกติมันไม่ต้องตอกก็ได้พอดีผมอยาก อุ้ย ถอดยาก พอดีผมอยากให้มันสวยขึ้น เพราะว่าให้มันเป็นรอยได้ มันสวยขึ้นมันก็ดูดีอะ ผมคิดว่านะ เนาะ อุ้ยกล้อง โอ้โห โดนกล้องครับ อือ ใกล้กล้องไปหน่อย เกือบไปแล้ว
ส่งแรงใจให้ก้าวต่อไป
กล้องหล่น
สุดเส้นทางชี
นี่ครับเพื่อนๆ ต่อไปเรื่อยๆหาซื้อได้ครับตามเว็บไซต์ แค่ search ขายอุปกรณ์ทำหนัง หรือไม่ก็สอบถามผมก็ได้ครับ ว่าซื้อที่ไหน เดี๋ยวผมบอกให้ ใครอยู่แถวกรุงเทพก็ดีเลย เพราะว่าแถวเจริญรัตน์เยอะแยะเลย ร้านขายเครื่องหนัง ขายอุปกรณ์ ขายหนัง เยอะแยะมากเลย นี่เพื่อนก็ต่อไปเรื่อยๆ ต่อจนจบแล้วครับ
เธอยังเคียงข้างกัน เพียงแค่นั้นก็พอแล้ว
นะครับ
อยากขอบคุณที่เธอคอยเบิ่งแนมกัน อยากขอบคุณที่เธอยิ้มสู้ในทุกวัน อยากขอบคุณที่เธอบอกเคยทิ้งอ้ายเพียงลำพัง ยืนข้างกันส่งแรงใจให้ก้าวต่อไป
นี่ ในทางโค้ง
อยากขอบคุณที่เธอคอยเบิ่งแนมกัน อยากขอบคุณที่เธอยิ้มสู้ใน
ทำไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆ ประมาณนี้ครับ
ขอบคุณที่เธอบอกเคยทิ้งอ้ายเพียงลำพัง
ก็จะออกมา
ยืนข้างกัน
ทำใจเย็นมันจะได้ออกมาสวยงาม
แรงใจให้ก้าวต่อไป